ครับทีนี้ก็มาถึงในแบบที่สามผู้ที่มี เนินอาทิตย์แต่ไม่มีเส้นบนเนินอาทิตย์กันบ้างนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเส้นอาทิตย์มันหมายถึงเกียรติและชื่อเสียงความสำเร็จใช่ไหมความเด่นดังการเงินใช่ไหม คนที่ไม่มีเส้นอาทิตย์นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีเกียรติเขาไม่มีชื่อเสียงเขาไม่มีตำแหน่งนะครับ มีทุกคน มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีการเงิน ต้องการคำยกยอคำชื่นชม เหมือนกันหมดทุกคนนะครับแม้ว่าจะไม่มีเส้นก็ตามที อันนี้คือต้องขอทำความเข้าใจให้รู้ไว้ก่อนนะครับแต่ความหมายของคนที่ เนินอาทิตย์ไม่มีเส้นนี้มันหมายความว่า จะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยยึดติดในตำแหน่ง มีความเก่งมีความสามารถเฉพาะทางในลักษณะของการแก้ปัญหาในเรื่องการงาน หากเป็นงานมีตำแหน่ง ก็จะอยู่ในระดับหัวหน้า เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าหน่วยได้แต่ว่า จะไม่ถึง ขั้นสูงสุด นะครับข้อเสียมักจะเป็นคนที่ขี้เบื่ออะไรได้ง่ายอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะระยะเวลาการทำงาน สุดท้ายแล้วก็ต้องลาออกก่อนเกษียณ โดยมากจะเป็นแบบนี้ ผู้ไม่มีเส้นบนดวงอาทิตย์ จะมีความลุ่มหลงบางอย่าง ที่เป็นนิสัยส่วนตัวที่แก้ยากหรือหากสิ่งที่ลุ่มหลงนั้นไม่มาก ก็พอที่จะแก้ไขได้ เมื่ออายุเข้าใกล้ห้าสิบ หากพูดถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ขณะที่รับตำแหน่ง จะขยันสร้างผลงาน ผู้ใหญ่เจ้านายจะมอบความไว้วางใจให้ดูแลงานเสมอ ข้อเสีย การเงินมักได้น้อยกว่าความสามารถของตนเองที่มีอยู่ ครับนี่ก็คือความหมายของคนที่ไม่มีเส้นอาทิตย์บนเนินอาทิตย์นะครับ